ตั้งใจ
กฐินให้นะครับ
ขออนุญาตคณะสงฆ์ เจ้าภาพนะปีนี้ก็กฐินของเราวัดดานดูนะถือได้วัดใหม่ชื่อวัดใหม่เป็นทางการถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็ทางเถรสมาคมให้เป็นวัดที่ถูกต้องนะคือวัดศรีมงคลวนารามหรือวัดดานดูนะถ้าเราเข้า Google แล้วก็จะเห็นว่าพิมพ์เข้าไป วัดศรีมงคลวนารามดานดูนะก็จะขึ้นทางวัดนะ ก็แต่ก่อนก็เป็นวัดชัยมงคลก็เปลี่ยนแปลงนะก็ถือว่าทางกรมพุทธนะก็ถือว่าได้เป็นวัดที่ถูกต้องวันนี้มีเจ้าภาพกฐินปีนี้เป็นปีที่สองของที่เป็นทางการของวัดดานดูก็มีเจ้าภาพคือ หนุ่ม บอลคือทิศบอล นะก็เคยมาบวชนะที่ วัด ดานดูแห่งนี้ก็คือนะคุณปวเรศนะอัคนิตนะที่เคยมาบวชก็บอกมาลืม วัดวาอารามครูบาอาจารย์ก็นำญาติพี่น้องพี่สาวพ่อแม่นะได้มาทำกฐิน เป็นเจ้าภาพกฐินในครั้งนี้นะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์ของผู้ที่ อยากร่วมบุญร่วมกุศลกันก็คือในการถวายกฐินครั้งนี้อ่ะต่อไปจะเป็นการอุปโลกกฐิน ญาติโยมตั้งจิตตั้งใจ อย่าพูดคุยกันเสียงดังนะก็คือทำจิตให้เป็นสมาธิทำจิตให้นิ่งแน่วนิ่งนะให้เป็นสมาธินึกถึงบุญผลทานที่เราทำวันนี้จะได้บุญได้สงอันยิ่งใหญ่ไพศาล ต่อไปจะเป็นการอุปโลกนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ นางสาวแพทย์หญิงนะพิมมาดาอัคนีแล้วก็คุณ อัคนิตนะ แพทย์หญิงพิมมาดาอัคนิตแล้วก็คุณปวเรศอัคนิตนะพร้อมด้วย ปวริศนะแล้วก็แล้วก็พร้อมด้วย บิดามารดาแล้วก็ คุณวริศอัคนิตแล้วก็ศิริภาลักษณ์ กุลพงศ์ กุลพงศ์ไกรเลิศนะที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็พร้อมด้วยชาวบ้านดานดู บ้านใกล้เคียงมีบ้านหนองใหญ่หลมเก่าหลมสักทางภูเรือด่านซ้ายเมืองเลยแล้วก็ต่างประเทศในประเทศแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะพร้อมด้วยศรัทธาประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์นะดุจเลื่อนลอยมาในนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จำได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุทธาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นด้วยเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งค่าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้